สวัสดีครับวันนี้เซลล์ตั้มพามาชมรถเข้าใหม่นะครับ BMW f750GS นะครับสภาพสวยเดิมทั้งคันนะครับไม่มีล้มหรือชนนะครับของแต่งครบๆนะฮะสปอร์ตไลท์ที่กระเป๋า3ใบนะครับ นี่เลยนะครับคันนี้เป็นรถโมเดลปี 2018 จด 2021 นะครับวิ่งมา 37,000 กิโลนะครับราคาอยู่ที่ 339,000 บาทนะครับ นี่นะครับรายละเอียดรถนะฮะเรามาดูกันครับของแต่งนะมีชิวหน้าแต่ง WRX นะครับมีกล้องบันทึกหน้าหลังนะฮะกล้องบันทึกวิดีโอนะฮะ พร้อมเดินทางไกลนะครับชุดสปอร์ตไลท์และ crash bar นะฮะสปอร์ตไลท์เป็นของลูกเดียวนะฮะ เลยยางหน้านี่เต็มๆเลยนะครับมาเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ปีที่แล้วนะครับยางเป็นปี 2022 นะครับ สภาพสวยมากๆครับคันนี้สีเดิมทั้งคันนะฮะไม่มีตกขูดนะครับไม่มีล้มชนนะครับ คันนี้มาชุดกับพร้อมกระเป๋า3ใบนะครับจากแชทนะฮะ ได้รถเลขทะเบียนสวยด้วยนะครับคันนี้นะฮะ สภาพนี้พร้อมเดินทางไกลได้เลยนะครับใครสนใจนะติดต่อที่เซลล์ตั้มนะครับที่ 063-565-3545 นะครับ นี่ครับไมล์วิ่งมา 37,000 แท้ๆนะครับไม่มีกรอนะเลขไมล์แท้ๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับดูตัวรถนะครับสภาพสวยเลยนะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ